ยาวประมาณร้อยเมตรซ้าย ซ้ายอาสามแคบ ซ้ายอาสามแคบซ้ายอาสามแคบ
What? What?
สวยงามสวยงาม ไปเลยไปเลยไปเลยหนึ่งร้อยเมตรอาสามอาสามแคบ แถว อาสามกว้างๆเลยอาสามกว้างๆต่ออาสามอีกต่ออาสามอีก อาสามยาว ยาวไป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  ซ้ายซ้ายซ้ายสองกว้างโดดได้เลยโดดได้เลย ซ้ายสามดีกว่า โดดได้เลยโดดได้เลยซ้ายอีกซ้ายอีกต่อซ้ายต่อซ้ายต่อซ้าย โดดได้เลยโดดได้เลยโดดได้เลย มีอีกมีอีกโดดได้เลยโดดได้เลยซ้ายซ้าย ขวาหน้าขวาหน้าขวาสามโค้งกว้าง สวยงามเยี่ยมมากต่อด้วยซ้าย ซ้ายสามอีก ซ้ายสามกว้างซ้ายสามกว้าง กว้างเลยซ้ายซ้ายสี่ซ้ายห้ายังกว้างเลยอันนี้ สวยต่อด้วย R R ห้า R สี่ มาซ้าย ซ้ายสอง ไม่ใช่ไว้ผิดซ้ายสี่ ซ้ายสี่ขวาสี่ซ้ายสี่ขวาสี่ซ้ายสี่ขวาสี่แล้ว ซ้ายอยู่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  ยาวๆโดดได้เลย โดดได้อีก ยาวไปยาวไปยาวไป ประมาณร้อยห้าสิบเมตร ซ้าย ซ้ายห้าซ้ายห้า ซ้ายห้าต่อขวาห้า ซ้ายห้าต่อขวาห้าโค้งยาวๆ ต่อซ้ายต่อซ้าย ยาวถึงแล้วอีกทีข้างหน้าเป้าเป้า
ต้องชะลอนะ
เป้าเป้า เอาเขาย้ายใหม่เหรอ
เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีคนอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ เป้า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  คนหายไปไหนอ่ะ กรรมการหาย นี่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 ทำไม เอาถอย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 เลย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  มามามา จริงๆแล้วเขาห้ามถอย
ต้องยืนดิ
เลื่อนไปไหนอะครับ เลื่อนหมายไปไหนอะ
เอ้าไม่เห็นมีคนโบกเลย
โอ้ต้องบอกหน่อยนะ โอ้ ตอนนี้ไม่เมื่อวานไม่มีนะตรงนี้ ไปยูเทิร์นมามามาเข้านี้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  เดิมนี่หว่าแล้วทำไมไม่ย้ายหมุดนี้มา ขอบคุณครับ
เสียเวลาเลย
เฮ้ยแต่ไหลสวย เยี่ยม
มั่ว
ไปบ้านหนองม่วงนะข้างหน้า